คอมเพรสเซอร์นี่คอมเพรสเซอร์ตัวเล็กๆอยู่ นี่ HV48 นี่พวกน้ำยาแอร์ และตรงนี้ เป็นปั๊มครับ ก็จะมีปั๊มน้ำที่ว่าเอาไว้ดูดจากข้างล่าง ตัวมันนิดเดียวอ่ะแต่ว่ามันเบียดไปด้วยอุปกรณ์ที่ เยอะแยะเลยสวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวเครื่องทำน้ำแข็งกันเดี๋ยวว่าจะงัดแงะให้ดูด้วยแต่ให้เรามาดูกันก่อนว่าเครื่องทำน้ำแข็งมันเป็นยังไง โดยตัวนี้ผมได้นะในแอปพวก Shopee Lazada นะได้มาอยู่ประมาณราคาอยู่ประมาณ 1,600 นะ มันมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยแล้วผมก็ใช้มาเป็นปีแล้ว นี่ ใช้มาเป็นปีแล้วมันก็ยังใช้งานได้อยู่นี่ฝาแตกไปแล้วด้วย <laughs> ตัวนี้หลักการทำงานก็น่าจะเป็นแบบคอมเพรสเซอร์ของพวกตู้เย็นเนี่ยเคยเห็นไหม มันจะมีพัดลมอยู่ฝั่งนี้เนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นพัดลมนะ เอาให้ดู คือมันจะต้องมีพัดลมเพื่อระบายความร้อนให้มัน เพราะว่ามันทำความเย็นข้างในมันก็ต้องมีความร้อนออกมา มันก็เลยมีพัดลมเป่าออกมาเหมือนแอร์ที่อยู่ outdoor ข้างนอกมันก็จะมีเป่าลมร้อนออกมาใช่ไหมนี่ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อของ ไฮคอน ผลิตน้ำแข็งได้ทีละ9ก้อนครับเรามาดูข้างหลังกัน นี่ข้างหลังก็จะมีวงจรมีเลยตัวนี้เป็นงานจีนเลยนะเนี่ย งานจีนเลยภาษาจีนเลย นี่ อะไรเนี่ยอันนี้ น่าจะเป็นพวกน้ำยาแอร์มันนะ นี่แล้วก็มาดูสเปคของมันสเปคตัวนี้ก็จะกินไฟอยู่ที่ ถ้ามันบอกนะอยู่ที่95วัตต์ถ้า95วัตต์ก็เปิดประมาณสัก10ชั่วโมงก็1หน่วย12ชั่วโมงอ่ะ10เปิดสัก12ชั่วโมงก็กินไฟอยู่ประมาณ4บาท นี่นะ ประมาณ12ชั่วโมงนะกินไฟอยู่ประมาณ4บาท ก็ถ้าคิดง่าย15ชั่วโมงกินสัก5บาทอะไรเงี้ย เนี่ยจากการคำนวณเอาง่ายๆเลยนะตัวนี้ความจุของไอตัวถังนี่อยู่ที่ 1.3 ลิตรครับ อันนี้น่าจะเป็นน้ำยาครับน้ำยาแอร์นะ R600 เนี่ย22กรัมแล้วก็น้ำหนักมัน อยู่ที่ 6.2 กิโลกรัมนะครับ นี่แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น serial number หรือวันที่ผลิตมัน ใช่ป่ะไม่รู้ปี22ปี23เนี่ย อาจจะนะเดาเอา นี่ แล้วตอนนี้ผมก็ให้มันกำลังทำงานอยู่ นี่ให้มันทำงานกัน อย่างหนักเลยครับเดี๋ยวเรามาดูกัน มันจะมีโหมดอยู่มันเป็นภาษาจีนนะ แต่เท่าที่ผมจำได้ มันจะมีอันนี้ มันจะเหมือนว่าเป็นเตือนอะแต่ผมจำไม่ได้นะอันไหนมันจะเป็นเตือน2อันนี้คือจะมีเตือนอันหนึ่งที่ว่าน้ำแข็งเต็มแล้วเตือนอยู่แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นน้ำหมด กรณีน้ำหมดก็จะเตือนส่วนอันนี้เป็นไฟกำลังทำงานอยู่ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำแข็งเป็นแบบว่าน้ำแข็งก้อน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นน้ำแข็งก้อนเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นแบบก้อนกรอบๆอะก้อนที่มันมีอากาศอยู่ข้างในอะกับ เอาไว้เคี้ยวกรุบๆได้อะกับน้ำแข็งที่เป็นน้ำแข็งปกติเลยนะเนี่ยมันจะทำได้สองแบบ เนี่ยอันนี้ก็เป็นโหมดเลือกของมันนะปิดเปิดแล้วก็เลือกโหมดอะไรอย่างเงี้ย ส่วนวิธีการทำน้ำแข็งนี่ครับวิธีการใช้งานของมัน ก็เราก็เปิดมาแล้วก็เติมน้ำเข้าไป ตัวนี้จะมีถาด ไว้รองน้ำแข็งอะ่ะ ถ้าใครอยากให้มันเย็นไวก็เติมน้ำเย็นเข้าไปนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็จะเป็น เติมน้ำเข้าไปมีเศษอะไรร่วงไปด้วย ช่างมันอันนี้พอดีผมเอาไปล้างมาแล้วเศษอะไรมันร่วงลงไปเอามาลองให้พวกคุณดูเฉยๆ ผมไม่ได้เอามากินหรอกเอามาลองก่อน นี่ครับหลักการทำงานเติมน้ำไว้ระดับประมาณนี้ แล้ว มันจะดูดน้ำตรงช่องข้างล่างครับ แล้วก็เอาขึ้นมาเข้าไปอยู่ในไอ้ตัวนู้นน่ะนั่นน่ะ มันจะดูดเข้าไป อยู่ในไอ้กระบอกไอ้ตรงนั้นน่ะ แล้วมันจะมีแกนที่ทำน้ำเย็นอยู่ครับ ทำแกนที่ทำน้ำแข็งอยู่เดี๋ยวรอให้มันทำเสร็จเดี๋ยวมันจะต้องดีดออกมา เนี่ย แล้วตัวนี้ก็จะเป็น ถาดที่สำหรับรองมันจะแถมที่ตักให้ด้วยเหมือนที่ตักขี้แมวเลย นี่เอาไว้ตักน้ำแข็งครับ ตัวนี้มันจะเหมาะสำหรับ ใช้งานอยู่ประมาณ 1-3 คนน่ะ สัก4 คนนี่ก็กิน หนักๆก็คงไม่ไหวครับ ถ้าใช้งานอยู่ประมาณ2 คนน่ะ2 คน 3 คนน่ะได้อยู่ แต่4 คนก็จะเริ่มอาจจะผลิตไม่ทันนะ ผมบอกให้ถ้าพวกกินหนักๆแนะนำให้เวลากินก็เอาไปใช้งานก็ใช้กับแก้วเยติด้วยก็จะได้เก็บความเย็นได้ นานๆครับผม เดี๋ยวรอดูตอนมาทำน้ำแข็งเสร็จแล้วกันอันนี้มันเพิ่งทำครั้งแรกไง ก็คือกว่ามันจะทำน้ำให้มันเย็นน่ะมันจะใช้เวลานาน ในการผลิตน้ำแข็งชุดแรกอะมันจะนานครับ พอชุดต่อไปมันจะแป๊บเดียวแหละ เดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวผมหยุดคลิปไว้ก่อนเดี๋ยวรอมันออกมา โอเคครับตอนนี้มันเริ่มผลิตน้ำแข็งเสร็จแล้วชุดแรกเดี๋ยวให้ดูหลักการทำงานมันนะ นี่ เดี๋ยว แน่ฮะ มันก็จะมีแกนแล้วก็ เอาน้ำแข็งออกมาครับ นี่ สักพักเดี๋ยวมันจะตักออกมา นี่มันจะมีที่ตักออกมา นี่ อันนี้เป็นที่ผมบอกว่าโหมดที่มันทำเป็นน้ำแข็ง ก้อนที่มันเป็น ไอเนี่ย น้ำแข็งกรอบๆอ่ะนี่ อันนี้มันชุดแรกไงมันยังทำมาไม่ค่อยสวยนะ ถ้าเป็นน้ำแข็งชุดแรกอ่ะเนี่ย ชุดแรกมันยังไม่ <laughs> มันไม่ค่อยเต็มเนี่ย มันไม่ค่อยเต็มอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวพอชุดที่สองอ่ะ ก้อนมันจะสวยกว่านี้ครับ นี่ เนี่ยหลักการทำงานอย่างที่บอกอ่ะนี่มันตักน้ำขึ้นไปเติมละ เดี๋ยวรอมันทำงานอีกสักชุดหนึ่งครับ นี่อันนี้ชุดแรกครับ ก็จะได้อยู่9ก้อนเนาะ ก็เป็นประมาณนี้แหละ เดี๋ยว เดี๋ยวชุดที่2อ่ะมันจะทำไวขึ้นแล้วเพราะว่าน้ำตรงนี้มันเย็นแล้วครับ น้ำที่มันอยู่ในเนี้ยเนี่ยโอ้เนี่ยน้ำเย็นแล้วครับ พอมันเป็นน้ำเย็นอ่ะมันก็จะผลิตน้ำแข็งได้ไวขึ้นครับถ้าใครอยากให้มันทำเร็วๆก็เอาน้ำเย็นมาเติมเนาะ เนี่ยแหละก็จะเป็นประมาณนี้ครับ กับเครื่องทำน้ำแข็งครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ มาแล้วครับชุดที่2นี่ เห็นไหม ออกมาแล้วพอชุดที่2มันก็เลยก้อนจะเริ่มสวยแล้วครับ ก้อนก็จะเริ่มดูดีขึ้นมาแล้วเนาะ <laughs> ก็ใช้เวลาทำสักพักหนึ่งก็จะได้ชุดที่2ออกมา เดี๋ยวพอละไอชุดที่แรกผมเทลงไอ้นั่นไปละ ลงน้ำให้มันเย็นไปละนี่เดี๋ยวเราดูมันออกมาครับ นี่ ก็ชุดที่2ก็ เป็นประมาณนี้นะเนี่ยก้อนมันเริ่มสวยละเห็นไหม พอชุดที่2แต่ชุดที่3มันก็จะสวยกว่านี้อีกแต่นี่ผมบอกทำเป็นแบบว่าน้ำแข็งกรอบอ่ะ มันก็เลยเป็นแบบน้ำแข็งที่มีฟองอากาศอยู่ข้างในอ่ะเห็นไหม แต่ถ้าคุณอยากได้น้ำแข็งที่มันเป็น สีใสๆแข็งๆอ่ะก็ให้เลือกไอ้หมวดนี้ นี่ มันก็จะเป็นอีกแบบนึงเนาะ โอเคนะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่าว่าข้างในนี้มีอะไรกันบ้าง มารอดูกัน โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้างผมก็ยังหาไม่รู้จะแกะกันยังไงดีเหมือนกันแต่แข่งดูก่อน ว่าพวกสกรูอะไรมันอยู่ด้านล่างกันอยู่ครับ นี่ เดี๋ยวเราจะแกะดูตรงนี้มีที่เก็บสายไฟด้วยเหรอ เพิ่งรู้ครับ ตรงนี้มีอ๋อมันมีจุดที่เอาไว้ระบายน้ำทิ้งด้วยผมเพิ่งรู้นะเนี่ย เหมือนว่าเอาไว้ทำความสะอาดแล้วปล่อยน้ำทิ้งได้ตรงนี้ เนี่ย เพิ่งรู้นะเนี่ยเพราะว่าเพิ่งหงายดูคือบางทีทำความสะอาดเนาะต้องการปล่อยน้ำทิ้งอ่ะก็ปล่อยตรงนี้ได้ด้วย เพิ่งรู้ครับ แล้วก็เดี๋ยว อยากรู้ว่าข้างในมีอะไร เราก็เลยต้องงัดแงะกันดูครับนี่ พอดีไปซื้ออุปกรณ์ไขควงมาใหม่ครับ นี่เห็นมันเป็นกล่องดูเท่ๆเป็นไง200กว่าบาท ยังหรูครับอันนี้200กว่าบาทเองนะ ผมซื้อทั้งทีก็เลยว่าอยากได้ให้มัน ดูมีมาตรฐานหน่อย ก็เลยจัดเลย นี่ ไขเลยครับ ที่จริงไอ้ตัวไฟฟ้าผมก็มีนะ ไฟฟ้าน่าจะเร็วกว่ามา ไม่เป็นไรเราค่อยๆไขไปเดี๋ยวไขก่อน โอเคครับตอนนี้ก็ถอดสกรูออกเป็นบางส่วนแล้วนี่ข้างบนก็ถอดได้มันจะเป็นแบบนี้ข้างบน แล้วทีนี้ข้างหลัง ก็ ค่อยๆถอดสกรูออกมาแล้ว เดี๋ยวงัดดูครับผมก็เพิ่งงัดเนี่ยแหละว่ามันเป็นไงนี่ เปิดให้ดูคร่าวๆครับ หลักการของมันก็ โอ้มันก็ทำดูดีอยู่นะ นี่ครับ ตรงนี้เป็นพัดลมครับ พัดลม กี่โวลต์เนี่ย12 โวลต์ครับ นี่ถ้าใครอยากให้แรงก็เปลี่ยนพัดลมได้นะแต่ว่าถ้าพัดลมมันใหญ่เสียงมันก็จะดังอะ่ะแต่มันออกแบบมาดีอยู่แล้วแหละ มีพัดลมหนึ่งตัวครับพัดลม แล้วก็มีแผง คอยร้อนอันนี้เขาเรียกคอยร้อนเนาะ ที่มันอยู่ข้างนอก ก็มันจะทำหน้าที่พัดลมตัวเนี้ยมันจะดูดอากาศ ออกมานะ มันจะดูดจากฝั่งเนี้ยเป่าออกมาครับ เป่าออกมาข้างนอกอะ่ะดูดมันไม่ได้เป่าข้างในนะถ้าเป่าข้างในฝุ่นมันจะเข้าไปเยอะไงมันก็เลยจะเป่าออกมาข้างนอกครับ นะเนี่ยมีแผงแล้วก็มี น่าจะเป็นพวก คอมเพรสเซอร์นี่คอมเพรสเซอร์ตัวเล็กๆอยู่ นี่ HV48 เนี่ยเป็นไฟ220โวลต์นะ เนี่ย HV48 แต่ผมไม่ค่อยรู้นะว่า คอมเพรสเซอร์มัน ยังไงสเปคอะไรยังไงดูไม่เป็นเหมือนกัน แล้วก็มีพวกท่อมีอะไรต่างๆมี solenoid ที่ไว้ตัดต่อตรงนี้ครับ solenoid ที่ไว้ตัดพวกน้ำยาแอร์ และตรงนี้ เป็นปั๊มครับ ก็จะมีปั๊มน้ำที่ว่าเอาไว้ดูดจากข้างล่าง ขึ้นไปข้างบนนี้เป็นท่อสายยางนะ ตรงนี้ท่อสายยาง แล้วก็วิ่งขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะ ผลิตน้ำแข็ง นี่ ก็คือเอาไว้นี่ ตัวนี้ก็ มันจะเป็นแท่งที่ไว้ทำความเย็นนะครับ มันจะเย็นไงแล้วมันก็จะมีไอกระบอกเนี่ยเห็นไหมที่มันจะหมุนลงมาเพื่อจะเอาน้ำมา แช่ไว้น่ะ แล้วตัวนี้มันก็จะทำความเย็นไง มันคงจะมีไอ้ฮีเตอร์ด้วยแหละทั้งร้อนทั้งเย็นน่ะช่วงมันทำความเย็นก็ให้เย็นก่อนเป็นก้อนแล้วช่วงมันปล่อยออกมามันก็จะน่าจะมีฮีเตอร์เพื่อปล่อยให้มันร้อนเพื่อให้มันปล่อยน้ำแข็งออกมา เนาะ หลักการน่าจะมีแค่ประมาณนี้เอง แต่ว่ามันก็ดูยิ่งใหญ่อยู่นะ ดูยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่หมายถึงว่า ความหมายของผมคือมัน ตัวมันนิดเดียวอะแต่ว่ามันเบียดไปด้วยอุปกรณ์ที่ เยอะแยะเลยตรงนี้เป็นแผงวงจรมัน แผงวงจรแกะไงวะเนี่ยเดี๋ยวลองแกะดูก่อน นี่ตรงนี้จะเป็นแผงวงจรมันครับ เปิดแฟลชหน่อย นี่ครับ เป็นแผงวงจร ก็จะมีรีเลย์พวกตัดต่อแล้วก็ไอ้นู่นนี่เยอะแยะ ถ้าพังผมก็ส่งซ่อมไม่ได้หรอก <laughs> ความสามารถไม่ถึง ส่วนไอ้กล่องนี้อะไรไม่รู้นะ คาปาเปล่าหรืออะไรไม่รู้ ส่วนนี้แผงถ้าฝุ่นเยอะก็ถอดมาเป่ามาล้างได้นะ เนี่ย แผงแนะนำว่าเนี่ยมันก็ถอดไม่ยากนะ ถอดแผงข้างหลังอะเพื่อจะเอามาบางทีฝุ่นมันเยอะ เนี่ย เพราะว่ามันถูกดูดใช่ป่ะ ก็เหมือนล้างแอร์เนี่ย ถอดมาเป่าฝุ่นมาอะไรได้อยู่นะเนี่ยฝุ่นมันก็เริ่มเยอะแล้วเพราะว่าผมก็ใช้งานมา นานแล้ว ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ มีประมาณนี้แหละ เนาะส่วนใครสนใจจะสั่งซื้อเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ ส่วนไอ้ยี่ห้อนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันยังมีขายอยู่หรือเปล่า แต่ว่า รวมๆแล้วผมดูแล้ว เครื่องทำน้ำแข็งมันเหมือนกันหมดแหละ หลักการทำงานเหมือนกันหมดแหละ แล้วอยู่ที่ว่าคุณจะซื้อร้านไหนยี่ห้ออะไร ใช้งานพอๆกันแล้วครับ เนี่ย แต่ของผมซื้อไอ้ยี่ห้อนี้มาเพราะว่าตอนนั้นน่าจะราคามันถูกอะผมได้มาประมาณ 1,600 นะตัวนี้ แต่ว่าถ้ารุ่นอื่น เดี๋ยวผมหาตัวที่น่าจะโอเคทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันเผื่อสนใจนะ เพราะว่าผมเห็นว่ามีหลายยี่ห้อ มันมีรุ่นตั้งแต่ 1.5 ลิตร ไปถึง 2.2 ลิตร แล้วก็มีรุ่นใหญ่รุ่นโตเลย ก็ตามราคามันนะครับ เนาะ ส่วนนี้ผมก็น่าจะแกะเพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวประกอบคืนเลยครับ สวัสดี